สวัสดีครับ พบกับตลาดรถ YP อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ขอนำเสนอโตโยต้าสวยๆครับ เป็นปี เก้าแปด นะครับ เครื่องดีเกียร์ธรรมดา ราคา สามหมื่นห้าพัน บาท มีชุดแต่งรอบคันครับ แม็กสวย โตโยต้าโซลูน่าครับ รุ่นนี้อึดถึกทนใช้ดี ถ้าสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับ เบอร์โทรผมใส่ไว้ใต้คลิปเช่นเคยครับ กดตรงที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ จะมีรายละเอียดบอก รีวิวดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนครับ หมดแล้วครับ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ ไว้พบกับช่อง YP ได้ใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ